หากคนเราจดจ่อแต่กับการได้มาซึ่งวัตถุ ยิ่งได้มามากเท่าไหร่ก็ยิ่งวุ่นวาย มากขึ้นเท่านั้น เขาจะไม่มีวันพอ เขาจะอยู่ด้วยความหวาดกลัว หากเราตัดความมั่งมีออกซะละ หากเราตัดสิ่ง กีดขวางออกไปได้ล่ะ เราก็จะไม่ต้องกลัวอนาคต หรือจมปลักอยู่กับอดีต เราจะเป็นคนที่มั่นคง เราจะอยู่กับแต่ละช่วงของชีวิต เราจะตั้งตนอยู่ที่จุดศูนย์กลาง ไม่เอนไปซ้ายขวา เราจะมีแต่ความสุข เราจะไม่อยากได้อยากมี แต่เราจะได้รับ ความสุขจากโลกใบนี้ ท่าน ท่านเชื่อว่าท่านน่ะเป็นผู้ ไม่เชื่ออย่างนั้นหรือ
มันก็แค่คำพูดพลิกแพลง
ไม่ใช่ มันคือกลของจิตใจท่าน
ข้าไม่ได้ถามเรื่องความเชื่อหรือความไม่เชื่อของข้า ข้าถามว่าหลักการของท่านคืออะไร
เมื่อไรก็ตาม ที่คนเรา ยึดมั่นกับหลักการในชีวิตของเขา และเมื่อนั้นแล้ว เขาก็จะสูญเสียอิสรภาพ เขาจะกลายเป็นคนที่ยึดติด เขาจะคิดว่า หลักการของเขานั้น ถูกต้องทุกอย่าง และความเชื่อของตัวเองนั้นถูก ส่วนที่เหลือ ไม่ใช่เรื่องจริง และ เมื่อเราเสียอิสระทางความคิด เราจะยึดติดกับความคิดเดียว มนุษย์เรา ก็จะยิ่งทุรนทุราย เป็นจุดเริ่มต้น ของความดิ้นรนและความขัดแย้ง ความเชื่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถึงจะเชื่อว่าไม่เชื่อ ก็ทำให้คนยึดติด ความคิดมีพลังมหาศาล และมันจับเราไว้ จับไว้อย่างแน่นหนา การยึดติดกับความคิด คืออุปสรรคที่ใหญ่สุดของการเติบโตจิตวิญญาณ หากเราติดอยู่ในนั้น ประตูแห่งความรู้อันนิรันดร์ ก็จะไม่เปิดออก ข้าพูดถึง ประสบการณ์ของตัวเอง หนทางของข้าไม่ใช่หลักการ และก็ไม่ใช่ปรัชญา มันคือ ประสบการณ์ล้วนๆ ประสบการณ์ของความจริงนิรันดร์
แต่ถ้ามีคน ถือว่าหนทางของท่านคือหลักการล่ะ
หนทางของข้า คือการเรียนรู้ มันไม่สามารถยึดติดหรือยึดเอาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวได้เลย ความรู้ของข้าก็เป็นเสมือนเรือลำหนึ่ง มีไว้ใช้ ข้ามแม่น้ำ เพียงครั้งเดียว แต่หลังจากข้ามแล้ว เราก็ไม่ต้องแบกเรือเอาไว้ บนหัวอีกต่อไปใช่หรือไม่
พอข้าได้ฟังอย่างนี้แล้ว ข้ารู้สึกเหมือนล้มลงตรงแทบเท้าของท่าน แต่ว่ายังมีอารมณ์ที่รั้งข้าไว้
อารมณ์มีด้วยกันสามรูปแบบ สุข ทุกข์ และ วางเฉย ทั้งสามแบบรวมอยู่ใน กายของเรา และในจิตของเรา อารมณ์ ก็เป็นเหมือนดั่งคลื่น ไม่นาน เดี๋ยวมันก็จางหายไป เราต้องเห็น ความลึก ของอารมณ์เหล่านี้ซะก่อน ต้องเข้าใจมัน รู้จักมัน รู้ว่ามัน เกิดมาจากที่ไหน ไม่ว่าท่านจะสุข หรือว่าท่านจะเศร้า จงดูจาก ที่มาของมัน เมื่อค้นพบที่มาของมันแล้ว ท่านจะรู้ว่า แท้จริงแล้วมันว่างเปล่า มันว่างเปล่า เหมือนกับท้องฟ้า มันว่างเปล่า แต่ได้ห่อหุ้มทุกอย่างเอาไว้ข้างใน
เหมือนกับผ้าชิ้นหนึ่ง
ท่านต้องฝึกฝน เมื่อฝึกฝนแล้ว ท่านจะค่อยๆพบว่า คลื่นนั้น มันจะหยุดซัดสูงขึ้น ความสงบอันนิรันดร์ ในตัวของเรา ก็คือความจีรัง ท่านจะลงลึกลงไป และพบว่า ตัวเองได้เดินทางผิด สิ่งที่เน่าเปื่อย ท่านจะ คิดว่ามันทำลายไม่ได้ ความเขลาคือรากเหง้าของความชั่วร้าย ตอนนี้ ข้าแค่พูดถึงการทำสมาธิ สมาธิทำให้ความเขลาหมดไป ความเขลาไม่ได้หมดไป โดยความเลื่อมใส โดยการอดอาหาร หรือโดยของถวายหรืออย่างอื่น ท่านหลับมานานแล้วสัญชัย ตื่นเถิด จงตื่น จงระลึกถึงตัวเอง
โอ้
ความงามย่อมถดถอยอมราปาลี ไม่มีอะไร ยั่งยืนในชีวิต มันมีแต่จะเพิ่ม ความโศกเศร้าในใจของเรามากยิ่งขึ้น วัตถุ อาจจะไม่มีคุณค่า แต่การยึดติดความงามนั้น มันจะเป็นสิ่งที่เกาะกุมเราไว้ มันจะเพิ่มอัตตาของเจ้า หล่อเลี้ยงอัตตา แต่มันไม่ยั่งยืน เมื่อทำสมาธิ เจ้าจะพบว่า เจ้ายึดติด กับสิ่งที่เสื่อมสลายได้ แล้วความทุกข์ของเจ้า จะค่อยๆหายไปทีละน้อย แล้วเจ้าจะสัมผัสความสุข ที่ไม่อาจถูกพรากด้วยความตาย หรือถูกพรากด้วยอายุ ความงาม ความน่าเกลียด ใจของเราสร้างสองสิ่งนี้ขึ้นมาเอง สิ่งนั้นเกิดจากธาตุสี่และขันธ์ทั้งห้า เหมือนกับที่จักรวาลนี้ถูกสร้างขึ้น ถ้าเรามองมันด้วยสายตาของศิลปินแล้ว ทุกสิ่งอาจดูสวย หรือทุกสิ่งอาจดูน่าเกลียดก็ได้ ก้อนเมฆ สายลม หรือว่าแสงแดด ไม้งามในฤดูใบไม้ร่วง และป่าไผ่ที่น่าหลงไหล ทุกอย่างล้วนสวยงาม แต่ว่าไม่มี ความงามใดที่ ชนะใจคนได้เหมือนความงามของสตรี หากชายใดหลงไหลความงามนั้น เขาย่อม จะต้องออกนอกลู่นอกทาง หากเจ้า ลงลึกเข้าไปในจิตสำนึกของตัวเองแล้ว สิ่งที่เจ้า ได้เห็นจากภายนอกว่าสวยงามนั้น มันจะไม่ สามารถดึงดูดเจ้าได้อีก มันจะไม่สามารถทำอะไรเจ้าได้อีก
งั้น ความงามคืออะไร
ความงามก็คือนิรันดร์ มันจะไม่เป็นเหตุแห่งความทุกข์ หัวใจที่ เปี่ยมด้วยเมตตา ไม่เคยจะผูกมัดกับสิ่งใด หัวใจที่ มีความสงบ และมีความสุข คือความจริงอันนิรันดร์ แค่ฝึกฝน ประตูบานนี้เปิดสำหรับทุกคน ขอแค่เจ้า ย่างเท้าก้าวแรกออกมา
นภา
จากเรือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
มีผ้าแค่เพียงสามผืน ทั้งหลับตื่นมีแต่ความชื่นบาน สมบัติมีแค่อัฐบริขาร เลี้ยงสังขารด้วยอาหารสาธุชน
ฝึกตน ทนหิวบำเพ็ญตบะ ทั้งขันธาวิปัสสนาทุกแห่งหน รักธรรมวินัย ยิ่งกว่าชีวิตตน หวังหลุดพ้นวัฏฏะชนะ
ยะถามณิโชติระโสยะถา
ปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุตตาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขัง ภารัง